สวัสดีค่ะ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานกสิพาขับป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ ตามลุ้นตามชมน้ำกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิมานเห็ดหยังไปค่ะ
มันนี้เขาบ้านสังหอมครับตำบลนิคาอำเภอบึงทะลิก มาเลาะเบิ่งเห็ดครับ ไปครับลุยครับ เห็ดขาวดินครับ เป็นหมูเลย คุณ น่าจะได้เลือกเอาครับนี่ นะ
หักซ้ำ ขาแข็งตัวนี้ เอาทางใดก่อนนักคุณเนาะ
อืม
ได้ได้ไหม
ฉลาดเดือด นี่ดอกตูมดอกตูม
ตัวเดี๋ยวบ่เห็น
อืม เอาเป็นปูนเลย
เขา
ง่ายแล้ววะ
นี่บ่
อืม
ได้อยู่ได้ละ นี่เด้สองดอก ได้บ่ เดินก่อน ออกบ่อันนี้ อืมตัวนี้บ่ได้ ดอกตูมเนี่ยบ่เห็นขามาเอาหัน แข็งขนาดได้เนี่ย
ใช่ละ ใช่ดอกตูม
ไปแต่จังได้
โอ้บ่งามเลยเดิน หุ่นเก็บมา
โอ้ย โอ้ย ว่าอยู่มันขึ้นนู่นนู่น ไม่ได้แล้ว
ข้างใน
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
งามแฮง
อ้าวเห็นแล้ว แข็งอยู่ใด
ไม่ใช่ล่ะพี่พี่อย่างนี้พี่
อืมขาว
พี่นะ
ยังผสม
เดี๋ยวสองดอกอยู่
บ่ได้อีกมันนิ่ม มันอยู่ใต้ใบตองเนาะ
โอ้โหงามๆเลย
งามเลยจ้ะ เถาก็มีเนาะ เทิงเถาเทิงบ่เถา
เหลือกเอานะ ดอกแข็ง
บ่
ๆเบิดบ่
เบิดเหลือแต่ดอกเถา
เป็นขาวๆเลยครับ เห็ดขาวดิน โอ้ขาวขนาด
จั่วเลยบ่
หมูใหญ่อยู่ครับเห็ดขาวดินนี่ คุณบ่เนาะ ดอกยังแข็งอยู่เนาะ
ดอกยังแข็งอยู่จ้ะ
ไม่เอานะ ขาจนพูนเลย
ดอกแข็งแข็ง
เสร็จแล้วเห็ด
นี่เห็ด เดี๋ยวเราบางงามหนึ่ง อันนี้แข็งแข็งตัวนี้
เท่าไหร่นะ
คือแบบนี้
เอานะ
เอาเลย โอ้ยดอกนี่
ขาวจนพูน โอ้งาม
สองดอก
ดอกยางใหญ่เลย
ดอกใหญ่แข็งพร้อม
เท่าทีมก็ไล่แล้วนะ
เอาทีมร้ายเนี่ย
หมูใหญ่อยู่ครับ
หักเลือกเอาเนาะ ดังกวาดเลยค่ะเพิ่น ได้บ่ดอก แข็งค่ะ
อืม เธอเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้ออ้อ
ดอกจุ่มดอกจุ่ม งามเลย
แต่จังสีหน้า นี่มันจะเห็ด แห้งคิดถึงมากนะ
ยางงามเลย โอ้ จุดพูนเลย แล้วก็ทาสี ขออนุญาตเก็บเอาเห็ดถ่านก่อนนะครับ
อันสอนเนาะ
ดอกใหญ่แห้ง
ขา
มีแต่เห็ดขาวดินครับตามที่พอเก็บเห็ดถ่าน
ขาใหญ่แฮะ เอาคนหน้า
เก็บเอาก่อน คนนะ
ใช่ใช่
นี่ดิ
เขาไม่เอาเนาะเอาดอก เอามาเพื่อนเถาแห้ง
ไปอีกนะ ดอกใหญ่อะเต็มกระตาเร็ว
อู้ขา อู้ขา
ใหญ่เนาะ โอ้ตัวยามได้จนใหญ่ จนบาน โอ้ยดอกนี่
ขา
โอ้ย ถ่านดำหมดนะ
เฮ็ดทานจ้ะเฮ็ดทานตามมันทานเลือดเด้อ อมจะดู มันเป็นทานเลือดเด้อจ้ะนี่
มามา ถ่านใหญ่เป็นหมู่เลย
อู้ อันนี้เราจะได้เต็มตาไปไว้
ใกล้ๆกันเห็นป่ะ นี่
อืม
ไปอีกข้างหน้า นี่เห็นแต่ใบใหม่เงื้องๆอยู่นะ
แม่นอร่อยแล้วเนาะ อุ้ยอุ้ยนี่นี่
โอ้ตูมมัน
ตูม
โอ้กำลังเห็นตูม
นี่จะดอกใหญ่แล้วเนาะ
เห็นไหม
อุ้ยอีหยังล่ะ
นี่
<laughs> เอ้า ใหม่ๆบ่เห็น นี่หล่นแสบ หนึ่งสองเดียวเดี๋ยวให้เบิ่งตูมมันกันเด้อ มันมีซ้ำ
โอ้ตูมมันเดี๋ยวเด้อ ตูมตูมตูม
ตูมดอกบางใหญ่หนึ่งเนาะขย้อนบานเพิ่นเนาะ
เอานะเต็มโผลอยู่
ขึ้นบ่ได้ ขาขาวจั๊ว ตัดเอา
ลุยนะ
อันนี้อัน อันนี้ผัด
เดี๋ยวนะ
สีดา ตูมอีกแล้ว
ยังอยู่ปะ โอ้สองกัน
สองสอง แข็งขนาด อ่า อืมบ่ได้
มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ กระตาหนึ่งครับ สีดำกับสีขาวครับมื้อนี้ เฮ็ดเผิงบ่เห็นพ่อดอกเลยครับปลาบันสองหอมครับ เฮ็ดก็หายากครับบ่ค่อยมีเฮ็ด ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามนักล่าถิ่นอีสานนี่นะครับ ขอบคุณครับผม ครับบัด ยังเมื่อยเลย